โอเคนะ อยู่กับผมคุณปออีกเช่นเคยครับ วันนี้อยู่กับเกม Honkai Star Rail นะฮะ วันนี้มีตู้ใหม่มานะ ตู้น้องมานะฮะ คือตู้หานกล้าปากกาสิทธิ์ <laughs> โอ้โห ใครแม่ง คือแปลไทยที่สุดยอดมากจริงๆนะไอเกมนี้นะ เป็นตู้น้องเหาเหาฮะน้องเหาเหาเป็นเฟื่องฟูนะ เฟื่องฟูที่ อ่า หลายคนยังบอกว่าเอ้ยดีกว่าออโต้นะ แล้วก็แบบเออบางคนก็ซิมนางนะ มันน่ารักดี คนผ้าเดียวคันนะ <laughs> คันนะกับไอ้ลัฟฟี่ในอาซูเลน <laughs> ผ้าเดียวกัน โอเค เสียงน้องแบบดูแบบเออ น่ารักดี ผมว่าผมรู้สึกว่าน่ารักนะโอ๊ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเราเป็นภัยสังคมนะ ก็เป็นตัวเฟื่องฟูนะ แล้วรู้สึกว่าจะความสามารถเนี่ย มันลบ debuff แล้วก็อะไรหลายอย่าง คือใครไม่มีแบบว่าไอ้โหลชาที่ผมกดไปเมื่อเมื่อหลายเดือนที่แล้วนู่นนะ ก็มากดตัวนี้ได้นะ มันใช้แทนกันได้ แล้วเผื่ออาจจะดีกว่าโหลชาที่ซ้ำนะ ก็เป็นตัวห้าดาวนะสำหรับอีเวนต์นี้นะ ก็เออชั่งใจว่าจะกดดีไหม แต่ตอนนี้โอเคว่าผมกดดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยอะถ้าเกิดสมมติว่าอ่าอย่างตู้พี่เมเฟสหรือแย่เฟสเนี่ยมาเร็วๆเนี่ยมันก็อย่างน้อยอะถ้าเกิดผมกดไม่ได้ก็ก็ก็รอ rerun ละกันนะ ก็อย่างน้อยก็เกมพวกนี้มันก็มี rerun นะ คือมันมันมีเวลาอยู่แล้วนะ เพราะว่าอย่างไออย่างถ้าเกิดสมมติว่าตู้น้องตัวเนี้ยไปก็ ก็มีไออะไรนะ ไอน้อง ไอไม่ใช่น้องดิ เป็นคุณแม่ครับค่ากับไอคุณพ่อเป็ดนะ มา rerun อีกนะ ก็มันเขาเรียกว่าไงมันมีเวลาเก็บอยู่ละนะ มันมีปัญหาเรื่องเก็บเพชรอยู่ละ มา จะเป็นยังไง มารอชมกันอีกทีนะ ว่าผมจะเกลือแค่ไหนกับไอ้ตู้แบบนี้ไปไปเลยมีใครจะดูกูกดกาชาบ้างฮะ ในนี้
ไม่ว่าง
<laughs> ไม่ว่าง คุณต้นว่างไหม คุณต้นไปละ
ไม่ต้องใช้ละอีกสิ้นปีละ
มากูกดเลยดีกว่า
เอามีการันตี
การันตีเหรอ มันหมดไปแล้วอะมันหมดแต่ไอ้ตู้ไอ้จินหยางอะแล้วจินหยางกูได้
อ๋อ สคริปต์เลยโลนี้ไม่
เอ้า
ฮะฮะเฮ้ย what the fuck
เฮ้ย
ก็ได้นี่
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมดูเมื่อกี้เพิ่งเข้าไลฟ์มาตั๋วมันน่าจะบินพอดีดูดิว่าหลุดไหมเฮ้ยมันตีแรกมาเลยนี่เฮียไปนะดวงดีมาก
เฮ้ย
มาไหมมาเป้โอ้โหโอ้ยมึง save เพชรไปเลย light cone ไม่ต้องกด
อะไรนะ
save save เพชรไปเลย
เอ๊ะ
light cone ไม่ต้องกด
save เพชรเหรอ คือเอา save เพชรเหรอโอเค โอ้ย
ใช่ใช่ไลไล light cone มันไม่ได้ must have ขนาดนั้น
ไอ้แค่คลิปคลิปกูแม่งสั้นแบบไม่ถึงนาทีเลยนะอย่างเงี้ยนะ โอ้ยตายตายตาย
หรือจะเอาอ่ะก็แต่แต่ว่าไหนๆก็ไอ้นี่แล้วก็เก็บ รู้จริงๆไลท์โคนมันเอาของสี่ดาวมามามาช็อปได้
เฮ้ยสิบโลไม่ออกเลยวะเฮ้ยน้องน้องรักผมวะฮะ
เออดีเว้ย
น้องรักผมเชื่อผม
อ่าไอ้ไอ้พวกไอ้พวกโลลิคอน
เอาพัดอะไรนะเอาพลาสเตอร์แปะตูด
ก็มียันมียันแปะตูดอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขิงพี่แซกก่อนเดี๋ยวขิงพี่แซกก่อนแป๊บนึงนะ ขิงพี่แซก
ผนึกผนึกห่าง ตาแซกแม่งบอกอยากได้แม่งก็หาไปแต่เอาจริงๆตาแซกแม่งก็มีหลัวชาอยู่แล้วนะจะเอามาไหม
ขิงพี่แซก
ทำกินอื่น
ขิงพี่แซก พี่แซกไม่กำหมัดอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมย้ายไปห้องนู้นนะเดี๋ยวนึง
ตาม
เดี๋ยวรอพี่แซก
ฮะว่าว่า
สิบโลแรกผมได้ของเขา
ดีดีดีสุดยอด
ดีดีสุดยอดมีใครยังไม่ได้อะ
ตอนนี้
งง
อืม
ของพี่ได้นะแต่ไม่ใช่ไอดีหลักแต่เป็นไอดีไอดีไก่
ไอดีไก่แล้วทำไมทำไมผู้คนต้องทำไอดีไก่ทั้งที่เกมบ้าพวกนี้แม่งมันแบบ
ไอไอดีเพื่อนที่ไม่
<laughs> ถามหน่อย
ไม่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 ไอดี บอกว่ามันเป็นไอดีเพื่อน
อ๋อ
เรียกว่าไอดีไก่แม่งเลย
โอเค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 เข้าใจเข้าใจ ก็งงว่าแบบพวก
ไม่ให้ เอชพี
ไอดีไก่
โอเคโอเค
ที่บอกว่าไอดีไก่แม่งแม่งสุ่มให้คนอื่น
อืม โอเคโอเคพี่เข้าใจ โอเคกลับมาละ
เดี๋ยว fuck
ว่าแม่งคลิปนี้แม่ง
ตัวนั้นริวด่าด้วยใช่ไหมให้เดา
ไม่ด่าไม่ด่าไอ้ริวแม่งกำลังเล่นอยู่ เอาใส่ไม่สนใจมั้ง
อ่า
เออว่าแต่ไลท์โคนมันทำอะไรได้เอางี้กว่า
ไลท์โคนมัน เดี๋ยวนะขอ recheck แป๊บหนึ่ง แต่ผม
กูกูว่ากูว่ากูว่าผู้ชมที่ดูในกูว่าผู้ชมที่อยู่ใน
ไปรีผมไปไอ้นี่แล้วมันไม่ได้
YouTube นี่คือแบบสาปแช่งกูทั้งนั้นอ่ะ
อ่า
แต่ปะนี่ไลท์โคนนี่ใช่ไหม
ตามนั้นเลย ใช่ไลท์โคน
อืมมันทำอะไรได้อ่ะอยากรู้ เออมันบอกว่า อ่าตาฟื้นฟูพลังงานอ๋อเน้นต้องฟื้นฟูพลังงานถูกไหม
ใช่มันมันเน้นลูปอันติครับ
โอเค
ลูปลูปอันติแล้วก็ไอ้นี่อ่า เด้งเฮดมันทำให้ฮิวคือง่ายๆมันทำให้ฮิวเป้าหมายแรงขึ้นลูปลูปพลังงานไวขึ้น
อืม
แล้วก็ บัฟแอคแท็กฝ่ายเราได้ดีขึ้นก็คือมันสามความสามารถของเฮาเฮาอ่ะมันใช้ได้ดีขึ้น
อืม เออกดผิด เฮ้ยมันเตือนอะไรวะ มีเตือนนะแต่แบบอ๋อทดลองใช้ตัวละคร
ก็ดีเอาฟรี
อืมโอเค
แม่งเอ้ยอยู่ๆก็
อืม ถ้ากด มีเพชรอยู่เท่าไหร่อ่ะ หมื่นหมื่นหนึ่ง ตัวอีกสิบสาม
ก็แล้วแต่ถ้าถ้าเกิดว่าให้ให้คิดว่าสามารถลูปตั๋วทัน ลูปให้ทันสองจุดศูนย์ก็เอามาเลยก็ได้
แต่ของเผาแต่กูมีออโต้อยู่แล้วไงกูก็แบบโอเคไม่เอาดีกว่า
อ่าอย่าอย่าเลย
นะ อืมอย่าเลยดีกว่า อันนี้น้องของขาวเย่น้อง
ออโต้ออโต้ฮิว
แกล้งน้องแกล้งน้อง นี่ไงอ่าเราเราใส่เราใส่อะไรไปนะ
อย่าบูลลี่น้อง
ไม่มี มันต้องเป็นไอ
อ่ะ เดี๋ยวนะ
มันต้องเป็นอะไรที่มันแบบว่า ใส่ ไม่ค่อยจะมีเลยอะ
อ่า light cone ที่จะใส่ให้น้องอ่ะต้องเป็น light cone สายฟื้นฟูพลังงาน เอามา loop
อืม
ถ้าจะดึงให้สุดนะต้องเป็นสายนั้น
เอ้ยขโมยขโมยของดาราชามันเล่นใช้ <laughs> เนี่ยมันทำให้อัตราผู้พลังงานของผู้ใช้
ก็แล้วแต่
สิบสองเปอร์เซ็นต์และเมื่อปล่อยและเมื่อปล่อยเข้าใจเนี่ยเออเนี่ยเอาของนาตาชาได้เลยเนี่ย
แล้วแต่แล้วแต่
<laughs> เอามาอัพเลยเนี่ยขโมยเลยเยอะราชาตกงานละ นะ
ดีกว่านาตาชาด้วย
นาตา นาตาชาผมปลดตั้งแต่ได้ลิงก์แล้วอ่ะ
อืม อืม ส่วนแล้วใส่เซตอะไรลงไปอ่ะใส่เซตฟื้นฟูเหรอ
เอ่อ
A few moments later.
โอเคก็ปั้น
ออกมาเถอะ
ไม่น่า
เขาเขาได้แค่เนี้ย เอช พี หกพันอ่ะแต่ว่าความเร็วไม่เท่าไหร่อ่ะความเร็วมันน้อยไปอ่ะ
เลย
อืม
อืมผมยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เริ่มปั้นไอ้ไม่ได้เริ่มดัน talent เลย
อืมแล้วก็ skill ก็เอา ulti นำเลย
เอาพรสวรรค์ดิเฮ้ย
<laughs> พรสวรรค์ก็ก็ก็อัพไปอยู่ อืมนะ
สักพักเบิ้มห้าดาว
ว่าไม่ได้
กดไปกี่โลแล้วอ่ะ
จริงๆเพราะตู้นี้ผมกดได้น้องคาร่ามาก่อนไงครับต้น
อ๋อใช่
อืม
ก็รอบต่อไปก็การันตี
อืม เอ๊ะ
อ๋อ
ท่านไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยว
เอาละ
อย่างนี้ไปเลย การลงทุนความเสี่ยง
อ่าโอเคผม อ่า
โอ้เขาลงทุนในเงี้ยนะ
หา
โอเค
ขอนอนพัก
พอ
ตรงนี้
มันจะได้แบบว่ามันจะได้เห็นผลไหมกูอยากรู้ว่ามันขนาดไหนกัน
โอ้มันแรงจะตายผมไปดู channel ที่มันทำปั้นสุดๆอะสุด
ไม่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 ถ้าเกิดคือมันต้องอัพคือมันต้องอัพสุดไงก็ก็ในคลิปมันมันไม่เห็นภาพไง ถ้าเกิดเรา
ๆสุดในที่นี้คือสุดสี่ศูนย์นะที่เขารีวิว
อืม เอาประมาณเวลเจ็ดแล้วก็เวลแปดแล้วกันจะค่อยมาอัพเต็มทีหลัง
ว่าแม่งหิวแรงจริง
แล้วเขาดูก็ดูดูแต่ละตัวกูจัดเต็มหมดเลยนะเนี่ยอย่างเนี่ยอย่างออโต้กูเกือบเต็มหมดอ่ะ
ไม่ต้องห่วง เพอเพอ เพอเพอ
อืม
เพอเพอชาวเฮานี่จะเป็นตัวซับตัวแรกอะ
เดี๋ยวดูดูจริง
ที่ผมอัพเต็ม
ดูจริงหลิวกูดิอะจริงหลิวกูแบบอัพเต็มอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่ตัวแรกดิน่าน่าจะเป็นตัวที่สองเพราะผมอัพลิงก์เต็มไปแล้ว
อืม
เนี่ยคุณต้นเห็นป่ะครับคาร่า
ถ้างั้นเราลองในซูเปอร์เดโวเอ้ยลองในนั้นเนาะเห็นพี่แซคว่าให้ลองในไอ้อะไรนะ
อ่า อ่า Forgotten Hall ครับถ้าอยากจะเทสจริงๆนะ
โอเ n นฮอ
Forgotten Hall
เนี่ยครับผมได้คาร่ามา
จะมีร้านค้าอะไรบ้างนะ
อ๋อค่ะ
เออเออนี่ก็ใช้ได้นี่หว่าคือเนี่ยเนี่ย
ก็ต้อง ต้องลุ้นว่าจะดีไหมอะ
เออเนี่ยเนี่ยไอเนี่ยพอเล่นฮอเนี่ยไอ้นี่ก็ใช้ได้ แต่แต่ก่อนอื่นก็กูเข้าไงวะ
โอเคผมพักละ ไปละ รถไฟไงไปละ
อ่ะกูอยากรู้เป็นไง เดี๋ยวไปไม่ครบนะ อยากรู้ เดี๋ยวไหนบอกว่ามึงแพ้จิตภาพไงตลกป่ะเนี่ยฮะ ตลกโอ้ยมึงอ่ะ อืม กูเราเล่นมืออ่ะ ไม่ติดเลย อ่ะไปหมดละ
อะไร
เปิดไปแล้วยังไงล่ะ
ตุ่มอ่าโอเค โอ้โหเฮียไอตัวนี้ เซเล่จะไป ตุ้ม โอ้โห เซเล่กูปั้นแรงขนาดนั้นเลยวะ ปรับฮะ ตุ้ม ตุ้ม ฮะกูกด skill หน่อย เออ ทำอะไรได้เมื่อกี้ ไม่ฮิววะเมื่อกี้ เฮ้ยเซเล่ดูตีแรงปกติว่ากูอัพขนาดนั้นเลยเหรอ
บัฟด่านหรือเปล่า
ไม่ปกติทอนะ ทำไม่ได้
ตอนให้นครมันก็มีบัฟอยู่
ปกติ ปกติเรามีบัฟอยู่
เอามีบัฟอยู่นะโอเคนี่แหละประเด็น
あら、うずうずしてるようね。
สกัดกั้นเหรอ ยังไงวะ แค่นั้นเองอ่ะ อืมกว่า
サンゴの意志。
แล้วก็เอาคาคา
痛い。
หยัดเลย อืม
楽しめるといいのですが。はい。
落ち着いて。
チャンスだよ。
全員死刑。
เลือดเลือดตัวละครกูไม่ค่อยจะลดเลยเอาจริง
立ちなさい。
อืม
ランス、戦闘準備。
呼吸するその感覚。
期待しちゃってます？お客様を裏切れと。追加料金ですよ。
槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。
โอเคตุ่ม
素晴らしいと。さようなら。
พังตุ่ม
はい。
จาก
落ち着いて。
ถ้ากด skill นอกจากคิวนี่มันได้อะไรบ้างนะ
เออ
ดูดูด้วยเปล่าวะ
ก็ลบ debuff ไง
แค่นั้นก่อน
ลบ debuff กับอะไรนะ
เนี่ยมันเพิ่ม เอ ที เค ด้วย
พาสซีฟ
เออเนี่ยมันเพิ่ม เอ ที เค ด้วย
全員
อีก แกเห็นอยู่ ใช่ปะแต่ขออ่ะขอศึกษาหน่อยนะ ผู้เพิ่มพลังงานกับทีมเออนี่ไง
มันเพิ่มเอทีเค
และทำการเพิ่ม เอ ที เค เป้าหมายดังกล่าว
期待しちゃってお客様を裏切れと。 <laughs> 追加料金ですよ。
อืม แต่เนี้ย อืม โอ้โหขายสบายเลยอ่ะทีนี้ โอเค พอแค่นี้ก่อนแล้วกันขอเขา เออ แม่งโลเดียวแล้วออกเลย <laughs> กู สิบโลออกเลยไม่ใช่โลเดียวอืม
ก็ดีแล้ว
โอเค บาย